และอย่างที่บอกนะคะสำหรับการพักผ่อนสำหรับ แอปเปิล แล้วก็ต้องเป็นการเที่ยวทะเลนะคะ จะบอกว่า แอปเปิล นี่เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการเที่ยวทะเลมากๆเลยนะคะ และ แอปเปิล ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะชอบเหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ นี่เลย แอปเปิล ก็อยู่ที่ร้าน ripcurl นะคะ เป็นเสื้อผ้า accessory สไตล์ออกแนว surf ๆนิดนึงเหมาะสำหรับการไปเที่ยวทะเลนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรที่เราพอจะหยิบไปเที่ยวทะเลได้ไหมนะคะ ไปดูค่ะ
At the mountains, at the birds, at the ocean, at the trees. We have fun, we have fun, we have fun when we please.
นี่ไงคะสิ่งแรกเลยที่ขาดไม่ได้อย่างที่ Apple บอกนะคะนั่นก็คือหมวกค่ะ Apple เชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็ต้องติดหมวกแน่นอนนะคะเพราะเหมือน Apple เนี่ยเวลาที่ไปเที่ยวทะเลนะคะขาดไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นสไตล์ออกแนวทะเลทะเลหน่อยหรือว่าจะเป็นออกแบบ street แบบนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะคะมีหลายๆแบบเลยนะคะก็เวลาที่เราใส่บิกินี่เราใส่หมวกอีกทีนะมันก็ดูเท่เหมือนกันนะคะ
Anywhere else. Why would you live anywhere else? We've got the ocean, got the babes, got the sun, we've got the waves.
ฝั่งนั้นนะคะก็ยังมีเสื้อผ้าผู้ชายด้วยนะคะ เป็นแบบว่า กางเกงขาสั้นเที่ยวทะเลฟิลฟิล ผ้าตัวนี้นะคะบางมากๆเลยนะคะเพราะเห็นทางร้านเขาบอกมาว่ามันจะไม่อมน้ำนะคะเวลาที่เราเที่ยวทะเลมันก็จะทำให้เวลาโดนน้ำแล้วมันก็แห้งเร็วนะคะแล้วก็ไม่ติดเนื้อเราด้วยนะคะแถมยังมีสีสันเยอะแยะมากมายให้เลือกนะคะแอปเปิลว่าจริงๆผู้ชายก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะใส่กางเกงแบบนี้สบายๆไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูของผู้หญิงต่อดีกว่า และตรงนี้นะคะก็เป็นเสื้อยืดนะคะอย่างที่ทางร้านเขาบอกนะคะว่าซีซั่นนี้นะคะคอลเลกชันนี้เขาจะเน้นเสื้อยืดนะคะเป็นสีสันสดใสด้วยอย่างเช่นนี่เลย <laughs> อาจจะเป็นชมพูวิวไปหน่อยนะคะแต่ว่าเปิ้ลว่าผู้ชายเวลาใส่ชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้มันก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะคะเปิ้ลว่าผู้ชายใส่แต่เสื้อยืดกางเกงยีนเปิ้ลว่าก็ดูเท่ได้นะคะ
Texting me and popping by. I guess I'm curious. I guess I'm hurt now.
นี่เลยฝั่งนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง item นะคะที่ต้องมีแน่นอนเวลาไปเที่ยวทะเลก็เวลาที่เราไปเดินบนหาดทรายนะคะมันก็ต้องเป็นรองเท้าแตะแน่นอนเลยนะคะแล้วอันนี้ก็มีหลากหลายสไตล์นะคะอันนี้ของผู้หญิงของผู้ชายแบบนี้นะคะแต่ Apple ว่าของผู้หญิงมันก็จะดูแบบว่าน่ารักไปอีกแบบนะคะมีหลายๆสีบางทีเราก็เอามา mix and match กับบิกินี่ของเราก็ได้นะคะอย่างเช่นตัวนี้นี่ น่ารักแบบนี้ใส่บิกินี่สีแดง นี่ก็น่ารักดีนะคะ
In every town. But you're my super girl, and I feel like kryptonite.
และก็ถึงไอเทมสำคัญแล้วนะคะ ที่สาวๆอย่างเราขาดไม่ได้นั่นก็คือนี่เลยค่ะบิกินี่ค่ะ จริงๆแล้วบิกินี่นะคะก็มีหลากหลายสไตล์นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยเราก็ต้องเลือกให้เข้ากับบุคลิกแล้วก็เข้ากับหุ่นของเราด้วยนะคะ แบบแรกนะคะ Apple ขอแนะนำอันนี้เลยค่ะ เป็นทรงเกาะอกเป็นบาร์แบบไร้สายนะคะ แต่ตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่หุ่นค่อนข้างดีนิดนึงนะคะ ต้องมีรูปร่างที่ดีแล้วก็ผอมนิดนึงนะคะ Apple แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาใส่เข้าไปจิ้งจะดูผอมเพรียวนะคะและแบบที่สองนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องหน้าอกเล็กนะคะ Apple ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่า Modest Bra นะคะ จะบอกว่าเวลาที่เราใส่เข้าไปนะคะ มันก็จะกระชับหน้าอกของเราพอดีนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่เห็นว่าหน้าอกของเราแบนมากด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีนี่ที่เป็นผูกโบตรงนี้นะคะ เวลาที่เราใส่เข้าไปมันก็จะทำให้เราดูมีร่องอกนะคะ ดูเซ็กซี่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้อาจจะเหมาะกับ Apple นิดนึง
You got someone new. I'm just a jealous motherfucker alone. You got someone new. It makes me sad, but you deserve it.
และแบบที่สามนะคะ นี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าทรง triangle นะคะ ตัวนี้สังเกตเลยนี่ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็ดูเซ็กซี่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่หน้าอกเล็กเกินไปนะคะ Apple ไม่แนะนำให้ใส่ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เห็นชัดเลยนะคะ ว่าหน้าอกเราแบนค่ะ Apple ขอแนะนำสำหรับใครที่หน้าอกกำลังพอดีนะคะ ประมาณไซส์ medium นะคะ อันนี้ก็จะทำให้ดูเซ็กซี่กำลังพอดีไม่ล้นแล้วก็ไม่แบนเกินไปนะคะ และแบบที่สี่นะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นทรงเกาะอกแบบ one piece นะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมั่นใจกับหน้าท้องของตัวเองนะคะ หรือว่าใครอาจจะมีส่วนเกินนิดนึงตรงเอวนะคะ แอปเปิลก็แนะนำตัวนี้เลย เวลาที่เราเดินก็จะดูเซ็กซี่ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยปกปิดหมดเลย แล้วก็ทำให้เราดูผอมเพรียวด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแฟชั่นวันสบายๆไปเที่ยวทะเลแบบนี้นะคะ Apple ว่าแบรนด์นี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่น่าสนใจและ Apple ก็ชอบด้วยนะคะสำหรับ Ripcurl ค่ะ ก็ลองไปดูกันนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้ Apple ได้มาดู Accessory แล้วก็เสื้อผ้าเก๋ๆสำหรับแฟชั่นทะเลแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ Apple ไปต่อแล้วค่ะ ไปกันค่ะ